โอเค
ไก่เลยอืม perfect สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้มีต้มบักหอยจูบบักหอยขมค่ะ หอยจูบบ้านเฮาแล้วก็มีปูดองด้วยค่ะ จับเลย ปูน้อยดองตำบักหุ่ง ผักกันจองแซ่บๆนำกันจ้า มาเด้อพี่น้องมากินตำบักหุ่งนำกัน อากาศมันดีอุบาท อากาศมันเป็นใจ
ให้กินบักหอยว่าทันได้อยู่
มากินนำกันเบิ่งอะ นี่ไง อ้วนอ้วน เนี่ย
ใส่น้ำ
อืม แซ่บ
สวด สวด ดอกหอย
พี่น้องได้หยังน้อกินเที่ยง เที่ยงบ่นี่ มากินนำกันเด้อจ้า
บาย
นะ โอ้ยสวรรค์ คุยเลย
ปูดองปูดอง
ปูดอง
มันก็โตพอดีเนาะ โตอ่อน สลิด
บักหอย นี่จะโตอ้วน ไง
อืมอักอัน
โอ้
อุ้ยตำบักหุ่ง
แซ่บเนาะ
อืม
ยามมื้อเช้ามันหนาว พอสวยมาฮ้อน มันเลยเข้ากับบรรยากาศ กินตำบักหุ่งเผ็ดๆใส่ปูนาบ้านเฮา ไอ้ปูดอง
เอาไปต้องหัวใหญ่ๆ
อืม หน่อไม้ ต้มหน่อไม้
นี่คนได้ผักบักกะถินเนาะ
อืม
ใส่
นี่ผักเกษตรบ้านเฮา
อันนี้ต้องกินอาหาร
อืม มึงนะ อันนี้มันออกเดี๋ยวมันออก ดูไงครับ
คุยกับพี่น้องคุย เป็นปมปม
คำปม ไปกินนำกันเด้อ
อาหารหลัก
อาหารหลักยายอุ
ส้มตำ ส้มตำปูดอง
ยำนี่เนาะปูมันก็ตัวมันมัน นะ
ตัวน้อยๆกันน้อยๆไหนหู
โอ้ย ยำไม่เลย
ไป
ไปได้
ใส่บักกอก กอกกะแซ่บแซ่บ หวานจ่วยๆอยู่
มาจ้ามากินน้ำกัน ขอบคุณที่รับชมยายอุนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คลิปนี้กะ เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ